ทัวร์ลงแอฟ ทักษอร หลังเฉลยความสัมพันธ์นนกุล แต่งานนี้ทำโซเชียลเสียงแตก เรียกได้ว่าเกิดดราม่าจนได้ หลังพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ถูกถามถึงความสัมพันธ์กับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นฝ่ายจีบนางเอกสาวเอง ตอนนี้คุยอยู่แค่คนเดียว สถานะแม้จะยังไม่ใช่แฟน แต่หากขอเป็นแฟนเมื่อไร ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยา ติดจรวดแน่นอน ต่อมา ไอ จี ของทางโพลิพัทจัดให้ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เขาจีบแม่ฉันอยู่ นนกุลเริ่มจีบแม่แอฟด้วยการชวนไปกินข้าว ยังไม่ใช่แฟน ระยะทางจากแฟนไปถึงภรรยา คิดว่าไม่ควรใช้เวลานาน เดี๋ยวเขาไม่รอผม ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมจากแม่ พิมพ์ทิ้งไว้นะ ต่อมาก็มีชาวโซเชียลเข้ามายินดีและต่อว่าแอฟกับนนกุลเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าคอมเมนต์แต่ละ เรียกได้ว่าคอมเมนต์เดือดมากๆเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของแม่แอฟกับนนกุลด้วยค่ะ